ฝึกร้องเพลงจีนนะคะ เพลงชานฟู่ประคองรักกันจนชั่วฟ้าดินสลายค่ะ ชานฟู管他天不长地不久，别哭，因为有我把你守。有一天我们走不动了，另外一个时空再相守。多年前，我牵了你的手，从此后我们风雨同路走。雪一落，我为你撑伞；衣服破了，你帮我缝伞。一转眼就过了许多年，我的脸布满了伤残，你的脸会皱纹写满，你的美依然在我心田。搀扶你的手到永久，相约今生会一起相守，今生我们还没爱过，死后也要常在一个山头。搀扶，管他天不长地不久，别哭，因为有我把你守。有一天我们走不动了，另外一个时空再相守。ก็ให้กำลังใจนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่มีความรักเนาะ คือขอให้แบบว่าอยู่คู่กันไปจนแบบจากกันไปข้างหนึ่งเหมือนเพลงชานฟู่ก็คือจับมือกันเดินมาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วัยหนุ่มสาวนะคะ แม้ว่าจะมีรอยแห่งกาลเวลาผ่านเข้ามาฉันก็ยังรู้สึกว่า สวยงามในใจฉันอยู่เสมอ แม้ว่าวันหนึ่งเราสองคนจะเดินไม่ไหวแล้ว ก็ขอให้เราสองคนยังอยู่เคียงข้างกันจนสิ้นอายุขัยนะคะ ไม่ว่ารักแบบ ชายหญิงหรือรักแบบ LGBT นะคะ ความรักทุกอย่างสวยงามเสมอนะคะ ปัจจุบันเนี่ยการรักแบบ LGBT ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะ ถ้าเพื่อนๆศึกษาแบบ วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะ ทุกชีวิตแม้แต่ต้นไม้นะคะ หรือปลาวาฬหรือไส้เดือน สัตว์ทั้งหลายก็จะมีที่แบบว่า เป็นกระเทยเป็น LGBT นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอายนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะโอเพนได้ปัจจุบันเนี่ยการที่เราจะรักชายกับชายหญิงกับหญิงหรือหญิงกับชายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะ คือสังคมก็ยอมรับแล้วการที่เราแบบเปิดเผยเนี่ยมันทำให้เราสบายใจเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเก็บกดไงมันจะอัดอั้นอยู่ในใจนะคะ เพราะว่า คือการที่เราไม่ยอมรับความจริงอ่ะบางทีมันจะมีอารมณ์เนาะที่แบบว่า หมักหมมอยู่ในใจ แล้วก็อาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของ unconscious นะคะ อย่างของข้าเจ้าเนี่ยจะไม่มีอารมณ์อะไรแบบหมักหมม เพราะข้าเจ้าดึงอารมณ์ทิ้งอะค่ะ ดึงอารมณ์ทิ้งทุกอย่างเลยนะคะ ก็ทำให้แบบ จะเป็นเหมือนกระดาษแผ่นเดียว ก็คือทั้งแบบ ด้านหน้าด้านหลัง เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ไม่มีอะไรที่จะกดดัน ไม่มีอารมณ์สะสมอยู่ในใจนะคะ ไม่ว่าจะเมาเหล้านะคะ ไม่ว่าจะขาดสติยังไง จะไม่มีอะไรที่แบบว่าพรั่งพรูออกมา คือ เราไม่มีอะไรเก็บไว้ในใจแล้ว เพราะว่าเราเหมือนเอาขยะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ออก ภายในออกไปหมดแล้วไงคะ ดังนั้น คนที่มีสองบุคลิกหลายบุคลิก เพราะว่าเกิดจากการเก็บกดน่ะ การเก็บกดอารมณ์ไว้ภายใน พอถึงขั้นที่ไม่มีอีโก้แล้ว ถึงขั้น unconscious เนี่ยเขาจะแสดง สิ่งที่ ฝังลึกอยู่ในใจออกมา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางคนเป็นด็อกเตอร์ทำไมสามารถ shutdown ภรรยาตัวเองได้ทั้งที่หน้าที่การงานก็ดีบางคนเป็นถึงคุณหมอทำไมถึง shutdown ภรรยาได้ทั้งที่แบบว่าการศึกษาก็ดีชาติตระกูลก็ดีนะคะ ดังนั้นนะคะอารมณ์นะคะที่มันเก็บหมักหมมอยู่ภายในใจ ที่ไม่ได้แสดงออกที่มันเก็บกดเอาไว้อะโดยที่เจ้าตัวก็อาจจะไม่รู้เรื่องแล้วอะนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะคบใคร เราจะรักใคร เราจะเป็นคู่กับใครต้องพาเขาไปในที่ที่แบบมีความกดดันสูงหรือมีที่อันตราย แล้วดูว่าคนคนนั้นอ่ะเขา ตอนที่เขาขาดสติอ่ะ นิสัยเขาเป็นยังไง เพราะหลายๆคู่อะค่ะพอไปประจนภัยไปที่แบบว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตุยมาเนี่ยนะคะ ก็เลิกลากันไปนะคะ เพราะว่า เห็นธาตุแท้ของอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะ ความรักเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนในละครนะคะ มันไม่ควรจะมีเงื่อนไขที่ บอกว่าเธอสวยเธอหล่อเธอนู่นเธอนี่ มันไม่ควรจะมีเงื่อนไขแบบนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเราสามารถเติมเต็มนะคะ ความรักจากภายในแล้วเรา fulfill แล้วอะค่ะ เราเหมือนเครื่องยนต์ที่แบบว่ามันมีเชื้อเพลิง มีทุกอย่างพร้อมและพร้อมบินอย่างเงี้ย แล้วเราไปเจอ เครื่องบินอีกเครื่องหนึ่งมันก็สามารถบินคู่กันได้นะคะ มันจะเป็นแบบนั้นแต่ความรักที่แบบว่าอีกคนนึงขาด แล้วก็ไปหวังว่าอีกคนนึงต้องมาเติมเต็มเนี่ย อันนี้ จะแบบ มีโอกาสที่จะเลิกรากันสูงมากนะคะ แล้วก็จะเป็นความรักที่ไร้ความสุข เนื่องจากว่าคาดหวังนะคะ เพราะว่าเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างที่คุณคาดหวังค่ะ ดังนั้นความรักอะที่มีความสุข มันไม่ควรจะมีเงื่อนไขเรื่องเงินทอง ไม่ควรจะมีเงื่อนไขก่อนการคาดหวัง มันควรจะเป็นแบบ รักแล้วก็เมตตาต่อกันอะ ที่เติมไม่ต้องมีใครเติมให้ใครอะทุกคนก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อะ มันเหมือนแบบ มาแบบพากันก้าวเดินไป แบบนั้นนะคะ ไม่ depend on กัน แต่ว่าเหมือน เกี่ยวก้อยกันไปเดินไปด้วยกัน อย่างมีความสุขช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าอีกคนนึงขาด แล้วอีกคนนึงต้องมาเติมอ่ะมันเหมือนคุณไปฉุดลั้งอ่ะ ฉุดลั้งเขาอ่ะ คือคุณเหมือนน้ำในทะเลทราย เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ อีกคนนึงจะไปข้างหน้าแล้วไปโอเอซิสอีกคนนึงเป็นโอเอซิสแล้วจะไปแล้วมันก็ไปไม่ได้ ต้องมาคอยเติมน้ำในทะเลทรายแล้วก็ หดหายหดหายอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะคะว่า ความรักที่แบบว่า ผิดแปลกอ่ะ หลายคนนะคะ มนุษย์ทั่วโลกบนโลกเนี้ย 90% เลย 99% ด้วยซ้ำ คือมีความรักเพื่อที่จะหวังพึ่งพา หวังที่จะให้อีกคนหนึ่งมาเติมเต็ม มันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จไม่ successful ในความรักนั่นเองนะคะ ดังนั้นการที่เราได้ อยู่โสดมานานข้อดีนะคะ ก็คือเราได้เข้าใจ ธรรมชาติของความรัก เพราะว่าเราได้ ผจญชีวิตได้เจอ ความรักมากมาย ได้เจอหลายอย่างเข้ามาในชีวิตจนเราสามารถเข้าใจนิยามของความรักได้ อันนี้คือข้อดีของคนโสด แล้วก็ได้ออกไปเผชิญโลกนะคะ ของข้าเจ้าก็เป็นคนแบบเดินทางไปทัศนศึกษาประเทศนู้นประเทศนี้ใช้ชีวิตแล้วก็ไปศึกษา ดูชีวิตผู้คนเนาะ แล้วก็เราขายประกันเราก็ได้เจอคู่รักมากมายนะคะ ส่วนใหญ่คือ ไม่ได้มีความสุขกับการมีความรักนะคะเราก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะ เราก็ฟัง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 คนโน้นคนนี้ แล้วเรื่องครอบครัวเนี่ยจะไม่ตัดสินนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา